Hi ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ พบกับตุ๊ตู่อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นรายการใหม่นะคะ ชื่อว่า HOME เตลูนะคะ รายการนี้จะเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรรู้ไหมคะ เกี่ยวกับฮวงจุ้ยดวงต่างๆ ที่จะมาอัปเดตแล้วก็นำเสนอคุณผู้ชมทุกคนนะคะตุ๊ตู่เองก็ เชื่อในเรื่องนี้ส่วนหนึ่งนะคะ สินแสทักว่าให้ตุ๊ตู่เปลี่ยนชื่อจากตุ๊ตู่มาเป็นชาม ฉะนั้นหลังจากนี้ไปทุกคนต้องเรียกตุ๊ตู่ว่าชามนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าชามอะไม่ใช่หมอดูจริงๆนะ ชามก็ไปเอาความรู้จากสินแสจากในเว็บต่างๆมานำเสนอก็มาอัปเดตให้เพื่อนฟังนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ชามก็จะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าจัดบ้านยังไงให้เป็นสิริมงคลสำหรับคนธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะคะธาตุไฟก็จะมีธนูนะคะ สิงห์เมษ และธาตุดินนะคะ จะมีมังกรพฤกษ์แล้วก็ราศีกันนะคะ สำหรับคนธาตุไฟนะคะ จะเป็นธาตุที่เกื้อหนุนให้กับธาตุดินนะคะ ถึงแม้ว่าธาตุไฟจะมีเยอะมากกว่าธาตุดินมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นหากนะคะฮวงจุ้ยภายในบ้านเนี่ยไม่ได้เสริมให้กับคนที่อยู่ในธาตุดิน ฉะนั้นวันนี้ชามจะมาบอกวิธีนะคะ ให้ทุกคนได้รู้ว่าจะทำยังไงให้ธาตุไฟและธาตุดินอยู่ด้วยกันอย่าง balance ค่ะ จากที่พูดมาธาตุทั้งสองธาตุนั้นจะบอกว่าธาตุไฟเนี่ยเป็นธาตุที่นำความสงบสุขมาให้เรานะคะนำความอบอุ่นมาให้เรา และเขายังสามารถที่จะเกื้อหนุนธาตุด้วยกันได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเขาสามารถเกื้อหนุนธาตุดินได้ด้วย ฉะนั้นวันนี้ชามจะมาโฟกัสว่าจะทำยังไงนะคะ จะจัดบ้านยังไงตัวช่วยอะไรที่เราจะมาเสริมธาตุไฟกันค่ะ สิ่งแต่งบ้านนะคะ สิ่งแรกที่ชามจะมาพูดถึงก็คือเป็นเทียนหอมนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยเทียนหอมมันก็คือเทียนมันก็แสดงถึงความเป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะคะ ทุกคนกลิ่นจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ได้ความสวยงามด้วย แต่ถ้าเราไม่สะดวกนะคะ เราสามารถใช้เทียนธรรมดาก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าขอเป็นสีแดง สีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีส้ม เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสริมธาตุไฟได้แล้วค่ะ ตัวเลือกต่อไปนะคะ นั่นก็คือเป็นกำแพงบ้านนั่นเองค่ะ จะบอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆ แล้วก็ตรงๆไปเลยค่ะ แล้วก็เหมาะกับคนธาตุไฟด้วย แต่ทีนี้ก็จะมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยบ้านเธอกำแพงแดงล้วน ตลกไปป้ามันก็ตลกจริงเนาะเอาเป็นว่าในส่วนของกำแพงอะค่ะ คุณสามารถใช้จินตนาการในการวาดรูปแบบกำแพงได้เลย อาจจะเสริมในส่วนของการเพ้นท์วาดรูปต่างๆ ใช้จินตนาการของตัวเองได้สบายเลยค่ะ ขอแค่ว่าต้องมีสีแดงนะคะ สุดท้ายค่ะก็คือเรื่องเฟอร์นิเจอร์นั่นเองเฟอร์นิเจอร์นะคะเป็นวิธีที่ง่ายๆเช่นเดียวกันไม่ต่างกับทำกำแพงค่ะ แต่ว่าต้องเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มีสีแดงนะคะ ทีนี้ ถ้าเราเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่มีสีแดงมันก็จะช่วยดึงในส่วนของธาตุไฟออกมาแล้วหนึ่งนะ อันที่สองคืออะไรรู้ไหมคะ มันจะทำให้บ้านเราดูสว่างดูสวยด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะคะ ทั้งหมดนี้ที่พูดถึงเกี่ยวกับการเสริมธาตุไฟอ่ะมันจะดูยุ่งยาก แต่ถ้าเราศึกษาดีๆมันไม่ได้ยากเลยค่ะ ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆดีๆ แบบนี้นะคะหมู่บ้าน thePASSAGE รามอินทราคูบอนค่ะ มีทางทาวน์โฮมนะคะ บ้านเดี่ยว บ้านแฝดนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่ Sales Gallery ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ